กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างอ่ะ กูโคตรมีความสุขเลยนะเว้ย จะลืมได้ไงวะ มึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ย
กูก็ขอบคุณมึงมากเหมือนกันเว้ย ที่ทำให้กูหายเหงาเลยอะ
กูก็ขอบคุณมึงมากจริงๆ ให้กูได้ลองอะไรหลายๆอย่าง ได้สนุกด้วยกัน ได้หัวเราะด้วยกัน ได้สุขด้วยกัน แล้วก็ได้ทุกข์ด้วยกัน โชคดีนะเว้ย ขอบคุณที่รับชม content ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน content ใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบ content นี้นะครับผมก็ช่วยส่ง Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกระดับรายเดือนระดับ Economy Class Business Class ให้พวกเราด้วยนะครับหรือถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะอยากเปย์ผมโดยตรงก็ฝากสมัครสมาชิกรายเดือนระดับ First Class ให้ด้วยนะครับผมรอการสนับสนุนจากทุกคนอยู่นะครับ Thank you for watching our original content. Please press like, share, subscribe to our channel. And if you want to support us, please donate us or join our YouTube channel membership. Thank you so much. Goodbye. I love you.